และนี่คือ เจ็ด เทคนิคที่จะทำให้คุณเล่นขึ้นสู่ rank Immortal ร้อย ดาว โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำแนวทางการเล่น ROV ขึ้นสู่ rank Immortal ร้อย ดาว ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ หนึ่ง เลือกเล่นฮีโร่ main ให้เหมาะสมกับในช่วง meta นั้นๆ ประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัว จะทำให้เราเนี่ยสามารถไต่ rank ได้ง่ายขึ้น ซึ่งความหมายของคำว่าเลือกเล่นฮีโร่ main ให้เหมาะสมกับ meta เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนเนี่ยเลือกฮีโร่ที่ตัวเองถนัดมาเล่นทุกตา แต่หมายความว่าให้ทุกคนเนี่ยดูนะครับว่าช่วงนั้นฮีโร่ตัวไหนมันเก่ง เราเนี่ยควรจะหยิบมาฝึก และทำความเข้าใจกับตัวละครของมันให้มากพอเพื่อที่จะหยิบนำไปลง rank และเพิ่มโอกาสที่จะได้ดาวมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งต้องแยกให้ออกจากกันก่อนนะครับว่าฮีโร่ main กับฮีโร่ main ที่เหมาะสมกับ meta มันต่างกันฮีโร่ main ก็คือฮีโร่ที่เรามั่นใจว่าเล่นเป็นหลักส่วนฮีโร่ main ที่เหมาะสมกับ meta เนี่ยคือฮีโร่ที่เราจำเป็นต้องฝึกและปรับตัวเพื่อเล่นตัวของมันให้ได้ใน meta นั้นๆยกตัวอย่างเช่นยุคหนึ่งเนี่ย carry เนี่ยทอนเคยเก่งมากๆ ส่วนแวนเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยทอนอ่อนมากๆ ส่วนแวนเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ง ถ้าเราเป็น main ทอนแล้วยังฝืนเล่นทอนต่อไปเนี่ยเราก็จะสู้แวนไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัวในการที่จะไปฝึกเล่นแวนแทนนั่นเองแหละครับสองเลือกใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ROV skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากมายมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจการันตีได้ผู้ติดตามกว่า สองแสน คน เครดิตดีรีวิวเยอะ ขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาไปแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์ termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บมั่ว เลือกเล่นฮีโร่ที่มี win rate หรืออัตราชนะสูงๆ ซึ่งมันเชื่อมต่อกับข้อแรกนะครับ เมื่อเรามีฮีโร่ main ที่เหมาะสมกับ meta นั้นๆประมาณ หนึ่งถึงสาม ตัวแล้วเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าฮีโร่แต่ละตัวก็มีความเก่งความอ่อนที่แตกต่างกันไป ให้เราเนี่ยมาดูที่ win rate ของตัวละครนะครับว่าเล่นตัวไหนชนะเยอะสุด แล้วก็เล่นตัวไหนแพ้บ่อยสุด ให้พยายามหยิบนำฮีโร่ที่มีอัตราชนะสูงๆเนี่ยมาเล่นนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าคุณเล่นฮีโร่ตัวนั้นได้ดีมากๆ โอกาสชนะเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก สาม ต้องเล่นให้เป็น สองตำแหน่งขึ้นไป การที่ทุกคนเนี่ยจะไต่ rank ได้ดีเนี่ยทุกคนต้องเล่นให้เป็นอ่ะสองตำแหน่งขึ้นไปนะครับเพราะถ้าทุกคนเล่นเป็นแค่ตำแหน่งเดียวโอกาสที่จะถูกแย่งเลนเนี่ยมันก็มีสูง ดังนั้นการที่เราเล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ยก็จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยสมดุลมากขึ้น เพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเอง สี่ คอยติดตามศึกษา meta ของเกมทั้งการเดินเกมและการ draft ตัว โดยการที่เราเข้าใจ meta ของเกมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้น เพราะเนื่องจากคำว่า meta เนี่ยมันย่อมาจาก Most Effective Tactic Available หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือรูปแบบกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงเวลานั้นๆ ดังนั้นถ้าอยากขึ้นร้อยดาวเนี่ยให้พยายามศึกษา meta ของเกมอยู่ตลอดเวลา ห้า การสื่อสารหรือว่าการ call เกมก็ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าในเกม ROV เนี่ยทุกวินาทีมีค่ามากๆ ดังนั้นการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะจะช่วยให้การตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนี่ยดูเฉียบคมมากขึ้น รวมไปถึงเนี่ยยังเป็นการให้ข้อมูลกับเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากๆ บางทีศัตรูเสีย skill อะไรไปบ้างจ่าย flicker ไปแล้วหรือยังเนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ การที่เรา call เกมบอกเพื่อนเนี่ยก็ช่วยทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเอง หก การเลือกช่วงเวลาการไต่ rank การเลือกช่วงเวลาในการไต่ rank เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน โดย player แต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็มี skill play และฝีมือที่แตกต่างกันไป พยายามหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเหล่าผู้เล่นที่มี skill play สูงหรือว่าเหล่าปีศาจให้มากที่สุด โดยในช่วงดึกๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหล่าปีศาจกด rank กันเยอะมากๆ ดังนั้นถ้าอยาก rank ขึ้นโดยไม่เหนื่อยเนี่ยก็พยายามอย่ากดช่วงดึกๆนะครับ เจ็ด การตั้งเป้าหมายได้และเสีย การตั้งเป้าหมายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวนะผมจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าได้ขั้นต่ำเนี่ยสามถึงสี่ดาว และเสียเนี่ยไม่เกิน สอง ดาว ถ้าวันไหนเล่นแล้วรู้สึกว่าเข้ามือชนะง่าย จะได้เกิน สามถึงสี่ ดาวเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ แต่ถ้าวันไหนเล่นแล้วแพ้ติดต่อกัน สองถึงสาม เกมเนี่ยผมจะพักแล้วนะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ และนี่คือ หก เทคนิคที่จะพาคุณสู่ Immortal หนึ่งร้อย ดาว และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ